มาดูประเด็นด้านสิ่งแวดล้อมในเมืองหลวงเรากรุงเทพมหานครนี่แหละครับคลองแสนแสบถือว่าเป็นเส้นเลือดใหญ่เส้นหนึ่งที่หล่อเลี้ยงในพื้นที่กรุงเทพมหานครแต่ว่าปัญหาน้ำเน่าเสียเป็นเรื่องใหญ่ครับความหวังที่คลองแสนแสบจะกลับมาใสอีกครั้งหรืออย่างน้อยที่สุดก็คือมีคุณภาพน้ำที่ดีขึ้น เป็นอย่างไรเราไปติดตามโครงการของภาครัฐในการฟื้นฟูคลองแสนแสบจากรายงานของคุณสุภวิทย์ครับ
ความเน่าเสียของคลองแสนแสบนำมาซึ่งคุณภาพชีวิตที่ย่ำแย่และยังผลต่อภาพลักษณ์ด้านการท่องเที่ยวของประเทศ นำไปสู่แผนปฏิบัติการคือน้ำใสให้คลองแสนแสบตามมติคณะรัฐมนตรีที่สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการให้สำเร็จผลภายในสองปี ดูจะเป็นความฝันต้นเหตุสำคัญคือความละเลยในมหานครที่เติบโตอย่างไร้การควบคุมความเน่าเสียตลอดระยะทาง เจ็ดสิบสอง กิโลเมตรของคลองแสนแสบที่เชื่อมจากคลองมหานาคสู่แม่น้ำบางประกงจังหวัดฉะเชิงเทรา น้ำเสียจากชุมชน หกร้อยสามสิบเอ็ด แห่ง โรงงานอุตสาหกรรม สองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม แห่ง นิคมอุตสาหกรรม หนึ่ง แห่ง อีกทั้งสถานประกอบการโรงแรมโรงพยาบาลจำนวนมากที่ตั้งอยู่ริมคลองแสนแสบโดยตรงและลำคลองสาขาถูกปล่อยลงสู่คลองแสนแสบวันละ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นสี่พันสามร้อยหกสิบสาม ลูกบาศก์เมตร ขณะที่มีการบำบัดเพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น การขุดลอกคลองทุกสามปีโดยกรมชลประทาน สุ่มตรวจโดยกรมควบคุมมลพิษ ดำเนินคดีกับโรงงานที่แอบปล่อยน้ำเสียโดยกรมโรงงานอุตสาหกรรม รณรงค์ปลูกจิตสำนึกกับชาวบ้านโดยกรุงเทพมหานคร หรือแม้แต่การปรับปรุงเรือโดยสารและติดตั้งกล้องวงจรปิดบริเวณท่าเรือโดยกรมเจ้าท่ายังไม่ใช่คำตอบที่ตรงจุด ขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมองว่าการสร้างระบบบำบัดน้ำเสียให้ครอบคลุมคือทางออก
เราก็มองที่ว่าเราต้องทำระบบบำบัดน้ำเสีย ให้มันมีคุณภาพ มากที่สุด วันนี้เราทำได้อยู่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของที่ควรจะเป็น นะของระบบที่ทำน้ำเสียอยู่วันนี้ เราต้องทำให้ได้มากกว่านี้นี่คือเป้าหมายทำบำบัดน้ำเสียให้ได้มากที่สุด
ดูเหมือนจะไม่ยากแต่หากมองให้ลึกลงไปกว่านั้นยังมีอุปสรรคมากมายซ่อนอยู่ ซึ่งภายในงานผู้ประกอบการร่วมใจคือน้ำใสให้คลองแสนแสบได้นำปัญหาใต้โพมเหล่านี้ขึ้นมาพูดถึง กรุงเทพมหานครสะท้อนอุปสรรคด้านงบประมาณที่อาจดำเนินการสร้างระบบบำบัดน้ำเสียได้เฉพาะพื้นที่วิกฤตควบคู่กับขอความร่วมมือกับชุมชนริมคลองเท่านั้น
จุดที่รุนแรงที่สุดน่าจะเป็นแถบบางกะปิ เราก็จะเก็บในส่วนที่พื้นที่ที่จะเป็นความสกปรกหลักๆ อย่างเช่นห้วยขวาง ซึ่งปล่อยทั้งความสกปรกลงลาดพร้าว แล้วก็ลงแสนแสบเนี่ยเก็บเข้าให้มากนะฮะเท่าที่จะเป็นไปได้ด้วยวงเงินที่จำกัด แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งก็คือเรากำลัง แสวงหาความร่วมมือจากชุมชนที่ตอนนี้เราสร้างแนวร่วมขึ้นมาเพื่อจะช่วยกันดูแลรักษาคลองร่วมกับเรา ยากมากที่จะทำให้สำเร็จได้ในเร็ววันนะคะคือถ้าศึกษาจากหลายๆประเทศอ่ะไม่ใช่ใช้เวลานันสั้นที่จะทำได้ ก็เป็นหลักสิบปีหรือหลายสิบปีขึ้นไปกว่าจะสำเร็จ
ขณะที่ผู้ที่มีส่วนให้เกิดน้ำเสียทุกคน จำเป็นต้องมีส่วนร่วมในการฟื้นฟูคลองแสนแสบโดยเฉพาะอย่างยิ่งชุมชนริมน้ำอย่างชุมชนหนองจอกที่มีความคิดในการสร้างความผูกพันกับสายน้ำผ่านกิจกรรมและมองว่ารัฐควรแปลงนโยบายสู่หลักปฏิบัติให้ได้
มีพายเรือแข่งกันสี่ฝีพายสามฝีพายอะไรก็แล้วแต่นะครับมีกิจกรรมหลายอย่างเด็กๆมันสนุกกันพอผ่านไปได้สี่ห้าปีนั้นเลยครับคราวนี้ต้องกันไม่ให้ชาวบ้านลงเรืออีกแล้ว
ครับ ครับ ครับ
เพราะเรือไม่พอบางทีภาคในส่วนนโยบายนะครับชัดเจนนะเราฟังแล้วชัดเจนนะ
ครับ
แต่พอมาลงสู่ ระดับล่างปั๊บเนี่ยบางทีมันต่อกันไม่ติดนะ
ด้านศูนย์การค้าใจกลางกรุงที่ใช้น้ำวันละ สองแสนลิตรก็มีส่วนร่วมด้วยการปรับปรุงระบบบำบัดน้ำเสียนำน้ำที่ผ่านการบำบัดกลับมาใช้ใหม่ รวมถึงการเปลี่ยนสุขภัณฑ์เพื่อประหยัดน้ำ ความเห็นของนักวิชาการด้านสิ่งแวดล้อม มองว่ารัฐอาจต้องใช้งบประมาณมหาศาลและเห็นพ้องกับกรุงเทพมหานครว่ามีความเป็นไปได้ยากที่โครงการนี้จะสำเร็จภายในกรอบเวลาสองปี
สร้างมิติใหม่ในการจัดการน้ำเสียนะครับ ไม่ใช่บอกว่า รอภาครัฐลงทุนอีกสักแสนล้านสองแสนล้านห้าแสนล้านบาทในอนาคตอีกยี่สิบปี
ครับ
แล้วเมื่อไหร่มันจะเสร็จนะครับ ในขณะที่ประชากรของเราโตขึ้นทุกวันถูกไหมครับ แล้วเราจะใช้แบบของฝรั่งเลยนะครับ ที่ใช้ระบบรวบรวมน้ำเสียขนาดใหญ่ เป็นไปได้ยากมากที่จะทำให้เกิดขึ้นภายในเร็ววัน
ไม่ว่าผลลัพธ์ของคลองแสนแสบในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จะเป็นอย่างไร ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี ที่ทุกฝ่ายจะร่วมมือกันอย่างจริงจังเพื่อให้ความฝันกลายเป็นความจริง
กรอบเวลาในการพัฒนาคลองแสนแสบว่าท้าทายแล้วนะครับแต่สิ่งที่ท้าทายยิ่งกว่าก็คือการปลูกฝังจิตสำนึกของผู้คนริมน้ำในการรักษาและอนุรักษ์คลองแสนแสบครับ
ทำ ค่ะก็คือง่ายๆอย่าทิ้งขยะลงในคลองแสนแสบแล้วกันเริ่มที่ตัวเรานะคะจะได้ทำให้น้ำใสสะอาดได้เร็วขึ้นค่ะเพราะว่าดิฉันเห็นบางทีไปทิ้งฟูกที่นอนโอ้โหในน้ำบ้างเวลาจะทำความสะอาดหรือว่าไปเก็บเรื่องของขยะก็ลำบากทีเดียวค่ะ